สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ครับ2 ทุ่มกว่าๆครับทีมงานเฮากำลังทยอยกันเข้ามาแล้วครับ ทีมงานกำลังทยอยกันเข้ามาแล้วครับเอา รถลำโพงมาหอดแล้วพี่น้อง รถลำโพงมาถึงแล้ว ครับนี่ครับ จอดอยู่ข้างรถบัสนี่ละรถลำโพง2 ทุ่มกว่าๆกันทยอยเข้ามาครับ สาเหตุเกิดจากนี่แหละเขากู้รถครับ อยู่ที่ช่องตะโกโนนดินแดงเนาะพี่น้องเนาะ กู้รถตกเขาอยู่ก็เลยเหตุให้ทีมงานล่าช้าไปครับ ตอนนี้ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องครับ ข่าวดีจากรถ ลูกชายมานะนังครับ พี่เอกหน่อยฮ้อนังครับตอนนี้ออกมาได้แล้วครับ ส่งข่าวมาว่ามาได้แล้วครับพี่น้องแต่ว่าจะฮอดจักทุ่มจักยามก็จังถาอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ ป๋าโก้ก็ยังถาอัปเดตข่าวสารครับ ให้ FC ป๋าโก้ให้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพราะว่าในวันที่เดินทางเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า วันที่ไม่ปกติครับเกิดเหตุการณ์มากครับ ตอนนี้ครับเอารายงาน FC ครับ ตอนนี้รถลำโพงอีกหนึ่งคันเข้ามาแล้วครับเหมือนเดิมครับรถบัสยังจอดอยู่นี่สองคันครับรถแม่ลำไยกับรถป๋าโก้อยู่ครับ ตอนนี้จอดอยู่สองคันอยู่ครับ รอรถอาจารย์นักดนตรีครับรถป๋ารัดรถอาจารย์นักดนตรีก็ น่าจะใกล้เข้ามาแล้วล่ะครับผมพี่น้องครับ รถติดคือกันนะครับ นะครับลูกๆก็พักผ่อนอาบน้ำอาบในครับ กินข้าวกินปลา <laughs> หาข้าวหาน้ำกิน ก็มาอีกแล้วหนึ่งคันครับพี่น้องครับ รถเวทีครับพี่น้องครับ มาแล้วอีกหนึ่งคัน ทีมงานบ่หลับบ่นอนเฮาครับ ทยอยกันเข้ามาแล้วครับพี่น้อง ทีมงานเฮาก็เป็นห่วงกันเนาะพี่น้องเนาะ พากันดูแลกัน เนียนเหมือนรถบัส พืชไฟน้ำท่าครับสะดวก เดินไปน้ำท่าสะดวก เอาไฟแจ้งสว่างครับเพิ่นเปิดไฟให้แจ้งเลย ครับ เสียเพิ่นครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปป๋าโก้แล้ว เสียใจใจสปอร์ตเฮาแล้วจัดงานเป็นครั้งแรกคือกันครับ เล่าก็ได้ครับ จัดงานครับ
ปาโก
จาก เอางานจากป๋าช่วยครับพี่น้องครับ ขอจัดเองครับเจ้าของตลาดเลยแหละครับ เพิ่นจัดแห้งจัดเองเจ้าของตลาด
ฮะ จริงเหรอ
ครับ เอางานจากป๋าช่วยมา
สุดยอดเลย
จัดเองครับ
ขอให้คนเยอะๆปังๆบัตรเท่าไหร่นะ 150ใช่ไหม
ขอให้คนเยอะๆถ้าใครมา บัตรซื้อล่วงหน้า150
อ๋อถ้าหน้างาน200
200แล้วก็ใครมาเช็คอิน เก้าอี้ฟรีครับเช็คอินตลาด
เข้าฟรี
หมายถึงว่าเช็คอินได้เก้าอี้
อ๋อเก้าอี้ฟรี
ไม่ต้องซื้อเก้าอี้ ใช่
แสดงว่าตลาดนี้ยังไม่ เปิดใช่ไหม
ตลาดเขาเปิดแล้วแต่ไม่เคยจัดงาน
อ๋อแต่สถานที่เขาเหมาะมากเลยนะ
โอ้ยสุดยอดเลยสถานที่ ทีมงานกำลังเข้ามาครับพี่น้องครับ มาใครเช็คอินแล้วก็เอาโทรศัพท์ให้เขาว่าเช็คอินเอาเก้าอี้นั่งฟรีเลย
แถมฟรีเลย
ครับผม
ยังอ่ะ ไม่ได้ยัง
<laughs> โอ้ยอาจารย์มาครับทีมงานกำลังเข้ามาครับพี่น้อง
เราไปทางไหนพี่จัง ฮะบอลเนี่ย
มาแล้วมาแล้วอาจารย์นักดนตรี แม่นบ่
แค่หนึ่งเด็กไม่ใช่รักเด็ก
ไปรัดเดี๋ยวก็มาฮอดละอีบ่
บอลด้วยนี่
เกิน2 ชั่วโมง แมนอันนี้อาจารย์นักดนตรีครับมาแล้วครับผม มาแล้วครับเป็นห่วงกันครับดูแลกันอ่ะ เนื่องจากวันนี้มีปัญหาด้านการเดินทางการจราจรครับ มาฮอดก็ดีใจแล้วครับพี่น้องทีมงานมาฮอดมาถึงแล้วนะโอ้ย เอา
แล้วก็โมยละ
แอร์คือมาเย็นดีแท้พุ่นน่ะ <laughs> เอาจุดเทียนเวียนวนกันจักสองรอบ รถน้ำมันหลาย
เมื่อหนึ่งอยากจะขับไปจอดซอย ว่าจอดอยู่ก็ได้เนาะฝั่งละสองคันเนาะมันกว้าง
แม่นจอดฝั่งละสองคันก็ได้
เออมันกว้างอยู่แล้วป๋า
เพราะว่าผู้จัดว่า เอาระหว่างสังกะสีซ้ายขวานี่
หน้าเวที
จุดกลาง
ฮะ
จุดกลาง แบ่งกันระหว่างซ้ายขวาก็คือที่ตั้งเวทีจุดกลาง หมายถึงว่าแบ่ง
หลังเวทีหน้าเวทีอยู่ไสน่ะ
หลังเวทีอยู่นี่หน้าเวทีหันไปนู่น
บ่เข้าใจว่าหน้าเวทีฮอดไส ฮอดสังกะสีนี่บ่
แม่นสังกะตามเอาเลยเขาบอกว่าเอาให้พ่อเลยว่าข้างหลังสิเอาเรือไว้ส่ำใด เพราะว่าเนื้อที่เขากว้างแห้ง ถ้าเกิดไม่พอขยายอีกก็ได้ มาอีกแล้วขั้นหนึ่งครับ รถไทยรัฐบ่ รถผู้ใด โอ้ยรถไทยรัฐอีหลี นั่น <laughs> คุยกันแล้ว <laughs> รถไทยรัฐครับ
คุยกันแล้วครับรถ
รถไทยรัฐกับรถบกส มารถไทยรัฐมา
เอ้าคนลงเม็ดบ่
จังหวะ
คนลงเม็ดไปปล่อยได้
ที่มาซาซานี่โมเมนต์หยังนี่ถ่ายคลิปด้วยนี่พี่น้องนี่ ถ่ายคลิปด้วยนี่ สุดยอดอีหลีไทยรัฐมาแล้วไทยรัฐมาแล้ว เอาทางนี้ก็มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ไปอยู่ไสมาเลยเนี่ย รถจอ
คนลงเม็ดบ่
จังหวะว่าท่านถืออยู่ รถจอได้นี่
บ่เอ้ย ใช่
รถจอ LED เดี๋ยว มา วน ปุ่นจอน้ำกันปุ่น แค่แน่ๆผู้ใดได้นอน เว้นหลายแล้วเนาะ นอนมารับดอกเตี้ย แหม โอ้ยแต่แม่เพิ่นได้นอนดน สนุกนอน อาจารย์
เย็นจนหนาวบ่ได้หลับนี่ครับ เย็นจนหนาวเนี่ย
<laughs> เย็นจนหนาว
ขนลุกไปเลย
ขนลุกเอาโอเคเอาตามสถานการณ์มาฮอดจอดถึงก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ยเอาลงแล้วเม็ด ยาเด้อยาเด้องานใหญ่เด้อนี่
มาฮอดแต่จังเย็น
เนี่ย
บ่เห็นซื่อฝนสิตกความ
<laughs> โอ้สุดยอดกันพี่น้องว่าได้แล้วนั่น โอ้ โอ้ แม่นยังแล้วนั่นแม่นยังแล้วนั่น พี่น้องเอา มาแล้วครับเป็นยังคือเอา ฝนมานำเอ้ย บอล
ไว้รถคันนี้มีบ่
มันเย็นบ่
เด้อรถคันนี้
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับป๋าโกสุริโยบันทาครับสวัสดีครับ